ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ProGress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม TROLLFACE Quest ภาค ห้า ค่ะ ภาคนี้นี่เราจะมาเป็นเอ่อเกรียนบอลกันนะคะ มาเริ่มกันเลย ฮ่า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 วันนี้ผมจะต้องเป็นนักบอลระดับโลกให้ได้ โอเค เริ่มเลยค่ะ เฮ้เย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 ้วู้โอ้โห ถ้วยทองโทคัพนะคะ โอเคไปเลย ฮ่าฮ่า สู้กัน โอเคค่ะ เอ เตะบอลใช่ไหมอ่านี่ฮึบอ้าว <laughs> ไม่ใช่เตะบอล เดี๋ยวหาตรงอื่นก่อนเนี่ย ย่า ตบน้ำหน้า โอเค อันนี้คืออะไร นี่ โอ้โห เข้าไม่ได้ ขอเข้าไปหน่อยเถอะขอเข้าไปหน่อย ขอเข้าไปหน่อยเถอะเดี๋ยวนะหาก่อน เอ นี่ เข้าไปหน่อย เออเอ้า ห้ามเข้า อะไรอยู่บนเนี้ยนี่คลิกนี่ นี่ แล้วไงต่อ ใบแดงถือ เข้าไปเลยครับ เชิญเลยครับ แล้วก็เข้า เย่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเตะบอลแป๊บพึบ นี่ อ้าว ไอ้บ้าแดคิวล่า โอ้คืออะไรอะเดี๋ยวนะหาตรงอื่นแป๊บ นี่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 พระจันทร์อ้าว อ่ะ นี่เตะพระจันทร์ เย้ ได้แล้ว โอเค อันนี้ปั๊มโลกใช่ไหม โอ้ยหน้าตาเศร้ามาก ผมนั้นลูกบอลของผมนั้นได้บี้ลงไปแล้ว โอ้โห นี่เรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยวมันจะแตกไหมอ่ะ โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้โห พังเลย เอ๊ะแล้วทำไงคะเนี่ย หนึ่งจึ๊กเอาประมาณนี้ อ่าเรียบร้อย ผ่านแล้วโอเค โอ้โห ช่วยผมด้วยผมจะโดนตำรวจจับเร็ว เอาเสื้อนี้ไปใส่ไปเอาสับไม่ได้ เมสซี่ ลูเน่ โอ้โห ใส่ไม่ได้เลยทำไงอ่ะ อ่าเอาเสื้อนี้ไปใส่เลย เฮ้ยรอดแล้ว โอเคผ่านแล้ว เอ๊ กินวอดก้าไป หืม เอาวอดก้าไปอีก เอาเดี๋ยวนะคะ อ่าตายแพ้ เอาไม่ใช่หรอ ผมนั่งดูการแข่งขันฟุตบอลอยู่แต่ว่าผมนั้นก็อยากจะเข้าไปเล่นกับเขาด้วยเอายังไงดีนะ ดื่มวอดก้าเอ้ยตรงนี้มีกฎนี่ super power ดื่มเลยดื่มเลย ดื่มสิเฮือก สุดตายเลยสุดตายโห เรียบร้อยผ่านแล้วค่ะโหยากอ่ะ อันนี้คืออ่ะเข้าไปเลยโอ้ยโดนเตะแป๊บเดี๋ยว เราจะต้องเดี๋ยวนะเอ้ยนี่ไง นี่ไงเหล็กเข้าไปเลยเอ้า ไม่ผ่าน เอาเหล็กออกแล้วก็เดี๋ยวเฮ้ย นี่ ถอดพัก ไปถอดปลั๊กแล้วไปสิอึ๊บ ผ่านเลยครับผ่านเลยโอเค ในที่สุดผมก็ได้มานั่งดูฟุตบอลระดับโลกอ้าวไม่ใช่ฟุตบอลฟัตบอลด้วย เอาไงดี เอ่อคลิก อ้าวทีวีพังโอเคเรียบร้อย โอ้โห เด็กสี่แยก <laughs> เอ๊ะเอาไงดีอะ นี่ไปได้เชิญอ้าวไม่ผ่าน อืม อืม อ๋อนี่ไงเราจะต้องติดแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวนะคะหาก่อน เอ นี่ เรียบร้อยผ่านแล้วสวัสดีครับคุณจะมารักษาอะไรหรือครับ ขาผมนั้นบาดเจ็บสาหัสมากช่วยผมด้วยนะครับได้เลยได้เลยผมจะรักษาคุณให้ฉีดยาแป๊ะโอ้โห กลายเป็นซอมบี้ <laughs> ช่วยรักษาผมด้วยเดี๋ยวนะนี่อันนี้คืออะไรลูกบอลมา ฮึอ้า เอาไอ้บ้าหมออะไรเนี่ย <laughs> มีเหล็กอยู่ข้างใน ช่วยตัดผมให้ผมหน่อยครับเพราะนี้ผมยาวเร็วอ่านั่ง เออร้องไงต่อคะ อืมนี่ นี่นี่ตัดผมตัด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 เอ๊ยยังไงนะตัดแล้วไง ตัดแล้ว งานมาแล้ว <laughs> เดี๋ยว ทำเป็นทรงลูกบอลเหรอ นะอันเฮ้ย ลักษณะแปลกๆนะคะเนี่ยโอเคทำไปเรื่อยๆตัดเป็นลูกบอลเปล่า โหขี้ สมน้ำหน้า อ๋อนี่คู่แข่งมันนี่ว่ะไป เรามาแข่งกันเลยดีกว่านะผมต้องชนะแน่ๆเอ อ้าว ห้ามจับ เอาเราจะแข่งไงวะห้ามจับ ฝั่งนู้น ผมชนะ นี่นี่ ชนะแล้วเอาไม่ใช่ ฝั่งเรานี่ห้ามจับนะคะแต่อีฝั่งนี้ให้จับได้อ่านี่ไง ชนะโอ้ไอ้บ้าไม่ต้องทำอะไรเลยโอเค เอ่อผมจะมาเดาะบอลนะครับนี่นี่ นี่นี่นี่เขาให้คลิกใช่ไหมฮึบเอ้า อ๋อ <laughs> ห้ามกดอะไรเลยโอเค เข้าใจละ จะเอามาไว้นิ่งๆ โอ<laughs> เคดอกไปดอกไปเลยดอกไปเลยดอกไปเลย โอเคผ่านแล้วไอ้บ้าอันนี้คืออะไรอะ ทางเข้าดูฟุตบอลผมจะต้องเข้าไปด้านในให้ได้จะทำยังไงนี่ เอ๊ะแล้วก็อะไรต่อคะเนี่ย ฮึบเข้าไปสิเข้าไม่ได้ นี่นี่นี่คลิกคลิกอ้าวอ่า คลิกลาก เฮ้ย ไปเลยโอ้โหรองเท้าเหม็นมาก <laughs> โอเค ว้ายรั่วโอ้ยทำไงดีรั่วเร็วรั่วเร็วคลิกมั่วเลยนี่ <laughs> อ้าว โดดแป๊บ โอเครอด ด่านที่สิบหกแล้วค่ะ โทรครับมาดูการแข่งขันเตะบอลกันนะครับอือหือมาเร็วเอา เอา มาเลยเตะบอลโทโรโร เอาไม่ใช่โอโรโร แค่เนี้ย <laughs> เกลียนไปบ้า จะมาซื้อลูกบอลใช่ไหมหรือจะมาซื้อหมวกเลือกได้เลยอ่านี่ ผมอยากได้บอล เอ่อนี่อ่าไม่ใช่นะผมไม่อยากได้หมวก <laughs> ไอ้นี่โคตรกวนตีนโอ้โห เดี๋ยวดูจากสีหน้าแล้วนี่ คนแก่เชียโอ้โหนักเลงตีกันมาเลยนายจะเอาเหรอหรือว่านายจะเอาเอาปะล่ะหรือว่านายจะเอาโหเอาปะล่ะเออโอ้โหสู้กันใหญ่เลยเดี๋ยวนะคะ คลิกอะไรไม่ได้เลยนี่ <laughs> เดี๋ยว อ๋อยุคหกศูนย์โอ้ยุคหกศูนย์ไป ยิงมาเลยนายยิงเข้าไปเลยใช่ไหมยิง วู้เข้าแล้วอ้าวติดลบ อะไรอ่ะเดี๋ยวดูตรงอื่นก่อนนี่ไงคลิกคะแนนโกงได้ไหมเนี่ย นี่ตรงนี้คลิกได้ คลิก อ้าว เอาเตะแม่ม ฮ่าฮ่าอ้าวอ้าวอ้าวตายเอาผ่าน โอ้ยผ่านโอเค ฟุตฟัตบอลโทรครับมาเลยมาเลยยิงมา ยิงมา ยิง อ้าว ไม่ใช่ โอเค อ๋อ โอเค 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 เราต้องคลิกที่หน้ามันนะคะ ยิง โอ้โห หัวเราะกันแรกราน โอ้โห มาเร็ว มาเลย มาเจอผมหน่อย ผมมันจะเตะให้เข้าโกเลยทีเดียว โอ้โห เตะทีรอบโลก ฟิว อัก โดนหัวตัวเองเข้าเอาได้เลย ได้รางวัลแล้ว แต่พิการตลอดชีวิต โอเคค่ะ เกสก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจเกสด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย